อยากผ่อนรถยนต์ป้ายแดงอะ่ะ แต่ก็ไม่อยากดาวน์ และถ้าดาวน์ที่0%เนี่ย จะผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะ อยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้ ไปดูค่ะ เริ่มกันที่คันแรกค่ะ โตโยต้ายาริสแฮชแบ็กตัว 5 ประตู คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวสปอร์ตนะ รุ่นนี้มีด้วยกัน 4 รุ่น สปอร์ต สมาร์ท พรีเมียม และก็พรีเมียม S ค่ะ คันต่อไปแคมรี่ค่ะ ถ้าดาวน์เริ่มต้นที่ 0%ก็ผ่อนแค่ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนดีไหมนะ ถัดไปค่ะ เวลอสรถครอบครัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งราคาไม่ถึง 800,000 ผ่อนเริ่มต้นที่ 10,000 นิดๆสำหรับลูกค้าที่ดาวน์0%นะ หรือจะรถครอบครัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา ก็นี่เลยค่ะ Fortuner ดาวน์เริ่มต้นที่ 0%เนี่ย ผ่อนก็จะเยอะหน่อยนะคะ
อยู่ที่ 20,000 นิดๆค่ะ
คันถัดไปค่ะ Toyota Hilux Revo Rocco ค่ะสำหรับคันนี้นะคะถ้าผ่อนก็อยู่ที่หมื่นนิดๆเหมือนกัน สุดท้ายนะคะ Hilux Revo นะคะ ยกขบวนกองทัพกระบะมาให้เลยนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 0%และผ่อนไม่ถึงหมื่นโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษเท่านั้นค่ะ สามารถติดต่อน้ำได้ที่ ตามเบอร์ด้านบนได้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ